เฮ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแอม
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง เฮ้ย โห นี่จะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนเนี่ย
เปล่า แนะนำกันก่อนดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะมา present นะครับรถ
ค่ะ
Camry นะครับ
โอ้โห
ระหว่างนะครับ คือจริงๆแล้ววันนี้นะครับอยากจะ present แนะนำนะครับว่าเรามี Camry Extremo นะครับ
อืม
หลายคนสงสัยว่า Extremo มันมีกี่สีกันแน่นะครับ
มีกี่สีคะพี่
จริงๆ Extremo นะครับเขาทำออกมา2สีนะครับคือสีขาวมุกนะครับกับสีดำ
อ่า ค่ะ
ภายในจะดำนะครับ คันนี้นะครับปี บอกราคาก่อน คันนี้เป็นตัวขาวมุกนะครับน้องแอม
ค่ะ พี่หนึ่ง
ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
คันนี้นะคะ ราคานะคะ เปิดอยู่ที่ 729,000 บาท
ถูกต้องนะครับแบบเล้าๆเลยนะครับ
ปี 2014 ด้วย
อยากจะให้รู้นะครับว่ารถนะครับ หลายคนถามว่า ทำสีมาหรือเปล่า น้องแอม
จ้ะ ไม่มีแน่นอนค่ะคุณพี่คะ
นี่นะครับให้ดูกันเลยนะครับนี่สะเก็ด ให้เห็นรอยสดๆกันนะครับว่า
สดๆเลยค่ะ
สีที่มาจากโรงงานนะครับกับสีที่พ่นตามอู่นะครับอู่ที่ไม่ได้มาตรฐานเราไม่ทำนะครับปล่อยไปแบบนี้เลยนะครับว่านี่คือรถจริงๆนะครับใช้งานจริงนะครับอาจจะมีสะเก็ดหินบ้างนะครับคุณน้องแอมส่วนตัวนี้นะครับเป็น
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
Extremo ผมว่าประหยัดไปเยอะพอสมควร
อ๋อประหยัดไงคะพี่หนึ่ง
นะครับ ประหยัดไปประมาณ 600,000 นะครับ
โอ้โห
600,000 เราตีว่าราคาตกไปประมาณปีละแสนกว่าบาท
600,000
นะครับผม
ประหยัดจริงๆ สุดคุ้ม คุ้มเลยนะคะ แคมรี่ตัวนี้
รถสวยๆ
สวยเลย
อยาก ฟรีดาวได้ไหมครับคุณน้องแอม
โอ้โห จัดไปเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ขับต่างจังหวัดนะครับ
สุดๆไปเลยสวยๆเลยนะคะ
สวยๆสีขาวนะครับผมก็หลักๆนะครับดูไฟนะครับมันจะเป็นชุดแต่งนะครับ Extremo นะครับแตกต่างกับตัวปกติยังไงนะครับไฟหน้านะครับ
จ้ะ
ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับกระจังหน้าแต่เขาจะมีที่เพิ่มเติมมานะครับจาก โรงงานกันเลยทีเดียวนะครับเป็นชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
ออกจากศูนย์เลย
ดูไฟเขานะครับ นี่คือไฟตัดหมอกปกติ Camry ต้องมีอยู่แล้วแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาคือไฟนี้นะครับเป็นไฟ
เขาเรียกไฟอะไรคะพี่
LED นะครับ
อ๋อ เพิ่มความหรูหราสวยงาม
ใช่ คือ ดูว่าเหมือน รถมันดูใหญ่ขึ้นนะครับบึกบืนขึ้นนะครับผม
ใช่ดูหรูนะพี่หนึ่งหรูมากเลยนะ กับราคา
แต่ตอนนี้นะครับ
จ้ะ
ก็ลายล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะครับลายล้อแม็ก ครับยางใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ลายล้อแม็กนะครับใช้ยางของมิชลินนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับยางปี 18 กันเลยทีเดียว
อ๋อ โอ้โห ได้ยางใหม่กันเลยทีเดียวนะคะทุกอย่างคือจากศูนย์
นะครับยางใหม่ให้ดูภายในกันดีกว่านะครับ
ดูอะไรอะไรจ๊ะคุณพี่
นะครับมาฝั่งนี้ดีกว่า
เอาไปฝั่งนู้นดีกว่าจ้ะตากล้องจ๋า
เดี๋ยวผมจะยืนอธิบายดีกว่าเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะไม่เห็นนะครับว่าคำว่า Extremo ภายในดำนะครับเป็นยังไงนะครับ
จ้ะ
นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดว่ากลางคืนนะครับ กลางคืนเขาจะเห็นชัดเจนนะครับตัวนี้แต่ตอนนี้มันยังสว่างอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับไฟเวลาเราเปิดประตูจริงๆแล้วมันหมายความว่ามันจะเป็นตัวคำว่า Extremo นะครับ
อ๋อข้างในไฟเหรอคะพี่
มันจะเป็นชุดแต่งที่ติดมากับตัว Extremo นะครับ ไฟที่พื้นนะครับเพื่อแสงสว่าง นะครับเพื่อทำให้เห็นว่าเวลาเราขึ้นรถในที่มืดๆ
อืม
แต่ก็เก็บรายละเอียดยิบย่อยโดยคำบอกว่า Extremo
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
นะครับ สครับเพจพลาสติกนะครับยังไม่แกะเลยนะครับน้องแอมอาจจะมีถลอกบ้าง
โอ้โห ยังไม่แกะด้วย ก็จะมีนิดนึงนิดหน่อยๆนะจ๊ะแต่ก็ให้ดูเลยนะคะว่าเดิมๆนะรถคันนี้เดิมแล้วก็สวย
ใช่ เบาะหนังสีดำนะครับ
ทุกอย่างสมบูรณ์โอ้โหตัดมาก
ดูนะครับ
ภายนอกสีดำภายในภายนอกสีขาว <laughs> ภายในสีดำดูสีลิ้นพันกันแล้วพี่หนึ่งนี่ก็ไม่ทักเลย
ไม่เป็นไรครับรถสวยๆลิ้นพันกันก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ารถคันนี้จัดได้
เต็ม
เต็มแน่นอนนะครับฟรีดาว
จัดกันไปเลยค่ะฟรีดาวกันไปเลยนะคะกับราคา
นะครับ
729,000 บาทปี 14 Extremo ตัว G ตัวนี้เลยนะคะเครื่อง 2,000 ถ้าสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
ครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นนั่งบนรถนิดนึงนะครับสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะครับ
ขึ้นไปเลยจ้ะ
เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับตัวนี้เหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกนะครับ ผมชอบตรงที่พวงมาลัยเขานะครับเป็น
ค่ะ
multifunction นะครับสองฝั่งนะครับของ Extremo นะครับนี่ให้เลือกนะครับเปิดเสียงปิดเสียงนี่ disc นะครับนี่ก็ตัว Cruise Control
อือหือ
ไฟเลี้ยวปรับไฟนะครับ ไฟหรี่นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ที่ก้านนะครับด้านขวาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการปัดน้ำฝนก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งตรงตัวนะครับเข้าใจง่ายนะครับ
เข้าใจง่ายค่ะ
นี่นะครับแล้วก็ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นหนังสีดำนะครับหุ้มนะครับ
โอ้โห หุ้มกริบมากเลยนะคะพี่หนึ่ง
เป็นแอร์แบ็กนะครับคุณน้องแอมนะครับ
จ้ะโอ้โหเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้เข้ากับ สีภายในรถที่เป็นดำ
อือหือ
นะครับ
อ๋อค่ะ
เบาะดำนะครับคอนโซลดำ
อือหือ
เขาเลยใช้ลายไม้ออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ
อ๋อ
ให้เขาเข้ากันกับภายในนะครับ
จ้ะ
ถือว่าค่อนข้าง
สวย
สวยแล้วลงตัวดู
ใช่ลงตัวมาก
เรียบง่ายแต่มีเสน่ห์นะครับ
ใช่ค่ะดูเรียบง่ายมีเสน่ห์หรูเลยนะคะคันนี้กับราคาเบาๆด้วยนะโอ้โห
นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่เสียบหรือกดบุหรี่นะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยดูดบุหรี่แล้วนะครับ นะครับนี่ก็เป็นม่านนะครับเป็นม่านไฟ่ฟ้านะครับอยู่ข้างหลัง
นี นี่เลยค่ะ ม่านไฟฟ้าแน
ครับแต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราเข้าเกียร์ถอยมันก็จะลงโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับม่าน
่ ค่ะ
นะครับ นี่นะครับม่าน
นี่โอ้โห ทันสมัยมากนะคะเดี๋ยวนี้อะไรเทคโนโลยีก้าวไกลเลยนะคะไม่ต้องใช้
นะครับ
มือเลยนะ
เบาะดำนะครับ
อ่า มีอะไรให้เล่นอีกไหมคะพี่หนึ่ง
พอผมถอยปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะอ๋อมันก็จะลงเอง
ม่านจะลงโดยอัตโนมัตินะครับแล้วกล้องหลังนะครับก็จะมาโชว์อยู่หน้าจอนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ แต่
ที่อยากบอกให้รู้นะครับว่ารถเดิมๆนะครับสภาพนะครับคุณน้องแอมมือเดียวนะครับออกห้างป้ายแดง
จ้ะ ค่ะ มือเดียวถูกต้อง
นะครับรถใหม่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคุณน้องแอมราคาค่าตัวเขาน่าจะอยู่ที่ 1,359,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับ
โอ้โห สำหรับคันนี้
แต่ณวันนี้เราขายกันอยู่ที่
โอ้โห 729,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ลองคิดคร่าวๆก็ประมาณ 600,000 นะครับถือว่าประหยัดนะครับกับรถสภาพไม่มีชน
ถูกต้อง
หนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะครับเช็คเลขตัวถังเช็คศูนย์กันได้เลยนะครับ
ถูกแล้ว ใช่แล้วค่ะคันนี้นะคะเราการันตีเลยนะคะการันตีความสวยด้วยนะคะคันนี้นะซื้อไปรับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน
ถูกต้องครับ
คุณได้สภาพเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดนะคะโอ้โหสภาพแบบนี้นะคะกับราคา 729,000 บาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะต้องกฤษฎากู๊ดคาร์โชว์รูมรถบ้านรถมือสองเท่านั้นจ้ะ
เป็นเต็นท์ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็
ใช่แล้ว
รู้สึกว่ารถนี่เรามีเกือบทุกรุ่นทุกแนว
โอ้โหเกือบทุกรุ่นค่ะ
เรามีรถใช้งานเรามีรถตู้นะครับรถตู้วิ่งส่ง
จ้ะ
คนรับจ้างพนักงานอะไรต่างๆมีรถตู้เย็นห้องเย็นนะครับมีรถ SUV
ถูกต้อง
นะครับ มีทุกแบรนด์นะครับ
ใช่แล้ว
อยากได้แบบไหนนะครับเรามีหมดนะครับผม
มีให้คุณเลือกสรรเลยนะคะยิ่งกว่าเซเว่นอีกนะ ยิ่งกว่าเซเว่นอีกคุณพี่หนึ่ง
ถูกต้องครับ นึกอะไรไม่ออกนะครับคุณน้องแอมอยากจะซื้อรถสภาพดีๆรถมือสองสวยๆสักคันที่
จ้ะ ค่ะ
ซื้อแล้วสบายใจขอให้นึกถึงอะไรครับ
กฤษฎากู๊ดคาร์เลยนะคะโชว์รูมรถบ้านรถมือสองของเรานะคะเน้นเลยนะจ๊ะในเรื่องของการบริการด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม
service หลังการขายนี่โอ้โหอันดับหนึ่งเลยนะคะเหนือใต้ออกตกนี่ลูกค้ามากันทั่วทิศ
ใช่ครับ ถูกต้องครับจัดส่งกันมาถึง ถ้าเกิดเหนือสุดก็น่าจะเป็นน่าจะเชียงใหม่หรือเชียงรายถ้าจำไม่ผิด
ค่ะแล้วถ้าใต้คะถ้าใต้
ใต้สุดก็น่าจะเป็นแค่หาดใหญ่นะครับ เพราะว่านราธิวาสลูกค้าต้องขึ้นมารับเอง
อุ้ยสุราษฎร์เราก็ไปนะสุราษฎร์ถือว่าไกลไหม
สุราษฎร์ไปมาหมดแล้วครับ
สุราษฎร์เราก็ไปมาหมดแล้ว
รถเดิมนะครับดูได้จากอะไรครับสีครับ น็อตนะครับไม่เคยขันนะครับคุณน้องแอม
โอ้โห ดูจากการแต้มนะคะอันนี้จากการแต้มของ
นะครับ
QC เลยนะคะผ่านการตรวจเรียบร้อยเลยนะคะถ้าไม่มีตรงนี้แสดงว่า
ใช่ครับ QC
ต้องเป็นอะไรมาแน่นอนอันนี้แต่เราการันตีเลยนะคะนี่สีเดิมทุกอย่างเดิมนะคะ ให้ดูเลยนะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะที่แบบอยากจะออกรถสักคันนึงนะคะแต่ว่าบางทีดูรถไม่เป็นเข้ามาเลยค่ะที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะเซลล์เรามีแนะนำเลยติดต่อพี่หนึ่งได้เลยเอ้ยคุณหนึ่งดูรถให้หน่อยหนึ่งคันนะเราดูรถไม่เป็นเรากลัวโดนหลอกนี่เลยติดต่อเซลล์กฤษฎากู๊ดคาร์ได้เลยจ้ะ
ครับ ครับอ่ะทีนี้นะครับ เราก็ ปิดก่อนนะครับ เข้ามา
ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
นะครับ
Camry นะคะตัว G เครื่อง 2,000 นะคะมีทั้งขาวและดำเลยให้คุณเลือกสรรเลยนะคะ
ใช่ครับ Extremo นะครับเขาผลิตออกมานะครับสองสีขาวกับดำ
จ้ะ ขาวกับดำใช่แล้ว
เราก็เลยคัดสรรขาวกับดำ
แต่วันนี้เราดำกับดำนะ
<laughs> อ่ะก่อนนะครับจากกันไป
สอบถามมันเข้ามาได้เลย
วันนี้นะครับ
นะคะ
ผมกับน้องแอมฝากเบอร์ไว้นิดนึง
เบอร์โทรของแอมนะคะ086นะคะ5611562จ้ะ
ถูกต้องนะครับวันนี้ผมกับน้องแอมก็ต้องขอกราบสวัสดีกันไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหกราบสวัสดีเลยนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะอันนี้รีบมารีบไปนะจ๊ะเดี๋ยวฝนฟ้าตก